สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับต้นบวบ บวบเป็นบวบเหลี่ยมนะครับ ซึ่งปลูกมาแล้วประมาณ 1 เดือน มีอายุต้นแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นยอดไปเรื่อยๆกำลังเลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้น ค้างผักเขาเรียกอะไรนะ ดางภาษาชาวบ้านนะครับ เรียกว่าดางเลื้อยของต้นบวบ การปลูกก็จะมีการถมดินขุดหลุมถมดิน แล้วก็วางเมล็ด แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็รดน้ำเรื่อยๆ จนอายุประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก็สามารถใส่ปุ๋ยได้ ใส่ปุ๋ยขึ้นมาเรื่อยๆ อายุการเก็บนะครับก็ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งก็จะออกหน่วย แล้วก็ออก แล้วก็เราก็สามารถเก็บได้
อืมแล้วต้องคลุมผ้าพลาสติกไหม
ถ้าคลุมผ้าพลาสติกก็ได้ครับ แต่
เพิ่มค่าใช้จ่าย
ใช่เพิ่มค่าใช้จ่าย แต่จะไม่มีวัชพืชมากวน
อืม
มาแย่งสารอาหารจากต้นไม้
แต่อันนี้เราก็ไม่ใช้
ใช่
ก็พลาสติกไอ้หญ้าก็ขึ้นอยู่บ้างเนาะบางส่วนแต่เราใช้ระบบน้ำหยดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมปีหนึ่งไอ้เฉพาะเดี๋ยวต้นหนึ่งเนี่ยจะได้กอหนึ่งหลุมหนึ่งเนี่ยหลุมหนึ่งใส่กี่ต้นลูก
อันนี้2ครับ
สองต้น
2 เม็ด
เราจะเอาไว้ทั้งสองต้น
ใช่ครับ
เรามีผลเดี๋ยวจะให้ไว้กี่ลูกต่อ
ผล
ต้น
อันนี้อยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ด้วย
อืม
มันเฉลี่ยประมาณ
สองได้ไหม
มากกว่า2ประมาณ 5-7 ลูก
เลอจริงเหรอ
ใช่ครับ2 ต้น
อืม สองต้นอ๋อตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกดอกออกฝักแล้วเนาะลูกเล็กๆเดี๋ยวกินติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้เราปลูกกี่พื้นที่เท่าไหร่ครับประมาณ
พื้นที่
งานได้ไหม
ประมาณงาน
หรืองานสองงานเนาะ
2งานครับ
อืม
งานนี้แล้วก็ตรงนี้
อันนี้ก็มีขาย
ใช่ครับ
บางๆเล็กๆเนาะเดี๋ยวก็มาดูปลูกผักผักอะไรนะผักบวบ
บวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม เขานิยมบวบอื่นไหมที่แถวนี้หรือ
ก็จะมีบวบหอม
มีด้วยใช่ไหมราคาต่างกันไหมพอรู้ราคาไหม
ราคาต่างครับ
ครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มาดูรีวิววิธีการปลูก
บวบ
บวบระบบน้ำก็ตรงนี้นะครับก็จะมาจาก คลองฝั่งนี้ครับห่างประมาณ10 กว่าเมตร15 เมตรแล้วก็ใส่ท่อมา แล้วก็จะมีตรงนี้เปิดเนาะ
ใช่
เปิดซ้ายขวาเวลาเปิดพร้อมกันไหมอันนี้เปิดไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดไว้แล้ว
แสดงว่าเปิดท่อใหญ่ มันก็จะพร้อมกันถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีวาล์วตาน้ำ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเคยมาช่วยตรงนี้ยังไงบ้างลูก
ผมก็ ทั้งปลูกทั้งวางท่อเดินสายแล้วก็ รดน้ำเลยครับ
รดน้ำทำยังไง
รดน้ำก็ไปเปิดได อยู่ประมาณทางนู้น
ได้อยู่กับน้ำไหม
อยู่ข้างสระอยู่ข้างสระน้ำครับ
ข้างสระ
แล้วก็
คลองอันนี้คลองอะไรนะชื่อคลอง
ขุดขึ้นมา คลองหนองไข่ผืนเดียว
หนองไข่ผืนเดียวมาจากลำมูล
ใช่ครับ
บ้านป่าลัง นะครับป่าลังตำบลอำเภอตำบลลำมูลอำเภอโนนสูงโคราชครับวันนี้ก็มาอยู่ที่
โนนสูง
ป่าลังบ้าน เจ้าของสวนชื่ออะไรครับ
ชื่อนายผล
ให้ผลนามสกุลเลยนะ
มูลทองหลาง
ตอนนี้ลูกชายชื่อ
ชื่อโปงครับ
โป่งอยู่โรงเรียนศรีธานีมอะไรตอนนี้ลูก
ผมอยู่ม.4/4
4/4ศรีธานีครับเล่นเก่งไหม <laughs> เอาเวลาไหนมาช่วยพ่อแม่
อยู่กลางๆผมเสาร์อาทิตย์ ส่วนใหญ่จะช่วยเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เนาะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ช่วงกลับมาจากโรงเรียน
โอเคครับก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักอันนี้ความรู้ไม่ต้องซื้อหาพ่อแม่พาทำแล้วก็พาทำต่อ
ใช่
โอเคครับได้ประโยชน์ครับสวัสดีครับครับ